สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนแห่งเงินทองที่กำลังจะเข้ามา พบมาเจอลัคนาราศีเมษเนี่ยพระศุกร์นะคะ เดินหน้าตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเรื่องของเงินทองของลัคนาราศีเมษมาละนะคะ ศุกร์เป็นมหาจักรในเรือนสุภะ พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินของตัวเองด้วยเป็นเจ้าเรือนของภพเมือง เป็นเจ้าเรือนการเงินของภพโลกด้วย เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสถานการณ์ของชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการเงินขยับดีขึ้นแบบพุ่งขึ้น มีเรื่องของโชคลาภโดยเสน่หาอีกลัคนาราศีหนึ่ง มีเกณฑ์จะได้ 71 ล้านกับเขาไหมเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าใคร ต้องถามว่าใคร พระศุกร์เข้ามาอยู่ในเรือนสุภะ ใครกันที่จะให้เจ้าตาโดยเสน่หา ผู้ใหญ่ ที่ดิน ทรัพย์สิน เงินทองที่ได้มาจากเรื่องของกฎหมาย เรื่องเก่าที่คาราคาซังกันนะคะ ลัคนาราศีเมษการเงินเข้าสู่ภพเรือนสุภะ มีทั้งเรื่องบวกบวกบวกและเรื่องที่ต้องระวังใส่ใจหน่อย ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้ดาวพระอังคาร ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยขยับเข้าสู่เรือนกรกฎสถานการณ์ของชาวลัคนาราศีเมษกรกฎก็คือเรือนพันธุ มันเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินทรัพย์สิน แต่มันอยู่ในจุด เดี๋ยวเสื่อม เดี๋ยวดี เดี๋ยวมีพลัง เฉพาะเมษกับมังกรเท่านั้นนะ ที่แอดมองว่าดาวพระอังคารในเรือนเนี้ย ถึงแม้เป็นนิจ ถึงเป็นจุดเสื่อมกับลัคนา แต่มีพลังด้วยแบบแปลกๆนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้ลัคนาราศีเมษจำเอาไว้ว่าเวลารู้สึกขี้เกียจรู้สึกไม่อยากทำอะไร ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าตาจำเป็นอย่างมากที่ต้องลุกมาขยับขยาย การที่ดาวพระอังคารดาวประจำตัวของเราเนี่ยคลองในภพเสื่อมเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องบ้านรถที่ดินทรัพย์สิน หรือมีเกณฑ์ของการขายบ้านขายที่ขายอะไรไปในลักษณะที่ขาดทุนกำไร แต่ไม่ได้ขาดทุนแบบจริงๆนะ มันเป็นการงอกเงย มีโอกาสได้เงินเก่าเงินเดิม เงินที่เคยวางแผนไว้เงินที่เคยแบบว่าเขาเรียกว่าเคยลงทุนเอาไว้ในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะเป็นเงินแบบเงินปันผลหุ้นส่วนสำหรับแบบคุณครูอะไรทั้งหลายที่เกษียณมา มีเงินตามกลับมาเงินเกษียณเงินก้อนจากการเกษียณ เงินเกี่ยวกับเรื่องของประกันภัยประกันชีวิตเงินเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สินที่จะได้เข้ามา เพราะฉะนั้นเกณฑ์ของการเงินของชาวลัคนาราศี เมษในช่วงเดือนนี้ จัดเป็นมหกรรมในการที่จะได้เข้ามาจากสิ่งที่คุณลงทุนต่างๆ จำเอาไว้ว่าลัคนาราศีเมษเนี่ยแอดเตือนอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าดาวประจำตัวมันจะอยู่ในเรือนพันธุเป็นนิดเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวเดิน คือมันไม่ใช่เดินหน้าถอยหลัง แต่มันมีลักษณะของการเดี๋ยวจะพุ่งไปข้างหน้า เดี๋ยวจะอยู่กับที่ เดี๋ยวจะมีปัญหาวุ่นๆเกี่ยวกับเรื่องของที่บ้านอยู่ตลอดเวลา ลัคนาราศีเมษจำเป็นที่ตอนนี้ต้องวางแผน เพราะเงินก้อนใหญ่เข้า มันมีเกณฑ์จะมีเงินก้อนใหญ่หรือมีธุรกรรมทางการเงินมาให้คุณเกี่ยวข้อง เดือนนี้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน นะคะพระศุกร์เนี่ยเป็นกระดุมพระและพระศุกร์เป็นปัตตนิเพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์มาจาก หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานคู่ครองที่ดินทรัพย์สินผู้ใหญ่ ได้โดยเสน่หาของจริงไม่ได้ไปหลอกไปลวงอะไรใครเขาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ รายจ่ายเยอะไหมล่ะพระศุกร์เข้าอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเนื่องจากกระดุมพระมาเป็นสู่พระและสู่พระไปเป็นกระดุมพระดาวมันสลับเรือนกัน เห็นไหมคะนี่เป็นเจ้าเรือนนี้และนี่เป็นเจ้าเรือนนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่แอดจะบอกเจ้าตาคือลักษณะแบบนี้แอดบอกแล้วว่ามีเรื่องที่ต้องระวังและการหาเงินให้มันเหมาะสมกับการใช้ชีวิตในทิศทางที่ดี เพราะเวลาที่ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเข้าสู่ภพเรือนสู่พระในลักษณะที่ ดาวพฤหัสนะคะหรือว่าดาวเจ้าเรือนสู่พระเนี่ย เขามีตำแหน่งถอยหลัง มันมีเกณฑ์จะไปข้องเกี่ยวกับเงินบาปเงินทุจริตเงินที่ไม่ถูกต้องเหมือนกันเงินที่แบบว่าไม่สนใจหรอกว่ามันจะได้มาอย่างไร ลัคนาราศีเมษได้บอกมีเกณฑ์ให้โดยเสน่หา ก็อย่าไป <laughs> เอาของคนที่มีพระคุณต่อเรานะคะโดยที่เขาไม่เต็มใจให้แต่มันมีคนเต็มใจให้อยู่แล้ว ในช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ที่มีคนเต็มใจให้หรือมีเกณฑ์ที่จะได้จากงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ Facebook TikTok YouTube <laughs> Facebook TikTok YouTube หรือแอปต่างๆนะ Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ยนะคะเจ้าตาต้อง คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงจังหวะระยะเวลาของการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนี่ย ดีมากๆเพียงแต่ว่าดาวประจำตัวมันอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นจุดเสื่อมมันอยู่ในสถานการณ์ที่ลัคนาราศีเมษต้องระวังและตั้งรับนะคะช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ถ้าทำอะไรมาเนี่ย มันมีเรื่องของหนี้สินมันมีเรื่องของอะไรต่างๆที่เยอะแยะยุ่งวุ่นวายเนี่ยการได้เงินครั้งนี้มันจะนำไปสู่เรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนจัดการให้มันรอบคอบเพื่อที่จะสำรองไว้ในวันข้างหน้าในช่วงระยะเวลาต่อไปนี้ นะคะลัคนาราศีเมษนี่ต้องบอกว่า มันดีมากจริงๆพอดาวพระศุกร์เข้าพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิลักษณะของปัตตนิสุภะยังขยายผลไปได้อีกค่ะว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะเจ้าตาที่ยังไม่แต่งงานมีโอกาสที่จะแต่งงานกับคนที่มีความรู้สูงนะคะมีโอกาสแต่งงานกับคนที่เป็นคนใหญ่คนโตคนที่ทำเกิดความสำเร็จแล้วมีโอกาสแต่งงานกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติหรือโอกาสทั้งหมดไม่ใช่เป็นการแต่งงานแต่ไปร่วมทุนกับบุคคลต่างๆเหล่านั้นถามว่าดีไหมคุณจะลงทุนหรือคุณจะทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้ขอให้เป็นหลังวันที่19ดาวพระเสาร์หรือว่าดาวเจ้าเรือนกรรมะของคุณเดินหน้าแล้วหลังวันที่19ทุกสิ่งทุกอย่างมันขยับดีขึ้นนะคะแต่ลัคนาราศีเมษเนี่ยเกณฑ์ของคุณคือกรรมะลาภวินาศมันเป็นการเกณฑ์โยกย้ายในปีนี้ไม่ได้อยู่กับที่กับทางต่อให้พระเสาร์เดินหน้าและนะคะเรื่องของการงานเดินหน้าแต่การงานก็ยังหนักหน่วงอยู่พระเสาร์เป็นดาวที่บอกให้คุณทำงานในแบบระวังรอบคอบลัคนาราศีเมษเนี่ยมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะคุณก็เป็นคนที่หนักแน่นเป็นคนละเอียดรอบคอบเป็นคนที่จะจัดการอะไรเนี่ยเป็นคนคิดมากกว่าพูด ทำมากกว่าพูดรอบคอบมากกว่าจะตัดสินใจอะไรแบบหุนหันพลันแล่นแต่ช่วงก่อนวันที่19เนี่ยอาจจะเป็นคนที่หุนหันพลันแล่นเพราะฉะนั้นแอดเลยเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะมีความยุ่งยากสมมุติว่า ทำอะไรก็ตาม และเจ้าตารีบด่วนที่จะไปทำตัดสินใจทำขัดแย้งกับผู้ใหญ่มันมีโอกาสนะมันมีโอกาสที่จะไปยุ่งยากขัดแย้งหรือมีคดีความกับคนที่มีความรู้สูงกว่าฐานะดีกว่ามันเกิดความวุ่นวาย นะคะ แต่โดยรวมหน้าที่การงานขยับดีขึ้นเงินขึ้น เงินเนี่ยชัดมากลัคนาราศีเมษคุณได้เงินอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะมันชัดเจนมากบางคนได้แล้วบางคนกำลังจะได้และมันจะได้ตั้งแต่9พฤศจิกายนก็มีนะคะ บางคนบอกว่างานมันจะได้เหรอแอดก็ได้นะเพราะว่างานมันอยู่ในเรือนลาภะแต่มันเป็นลักษณะถอยหลังคุณต้องรอสักวันที่19มันจะมีบางงานเนี่ยนะคะโดยเฉพาะ เมษบางคนอาจมีการเปลี่ยนที่ย้ายทิศย้ายทางย้ายที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะมีการโยกย้ายที่ค่อนข้าง หนักหน่วงนะถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ เมษนี่เป็นประมาณนี้เลยยังแบบเนี่ยตราบใดที่ราหูยังอยู่ตรงนี้นะโชคลาภความสำเร็จของคุณอยู่ไกลคุณต้องไปเอา ถ้าไม่อย่างนั้นนะโชคลาภความสำเร็จของคุณจะเป็นการงานเบื้องหลังการงาน DIY การงานทำของเก่าเป็นของใหม่การงานที่ไปทำต่อจากงานของคนอื่นที่เขาทำไว้ไม่สำเร็จอะต้องไปรับงานของคนอื่นมาเป็นคนที่แบบรับเหมาเช่าช่วงทำงานรับเหมาเช่าช่วงเงี้ยโอเคสำเร็จเป็นคนที่จัดการ เกี่ยวกับเรื่องของความเสียหาย บ้านเนี่ยอย่างช่วงระยะเวลานี้ก็ไปรับเหมา ทำบ้านของคนที่ประสบอุทกภัยงานเยอะแยะไปทำงานแก้ไขต่างๆ ไปทำงานซ่อมแซมเนี่ยงานเข้าเพียบเลย เพราะว่าเวลาที่ลาภะอยู่ภพเรือนวินาศคนที่จะทำตรงนี้ได้ต้องเป็นคนเฉพาะกิจนะมีความรู้ความสามารถเป็นวิชาเฉพาะกิจเฉพาะตัวเป็นคนที่มีใบประกอบวิชาชีพคุณเป็นวิศวกรคุณเป็นสถาปนิกมันต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะคะแล้วบางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ พืชพันธุ์ธัญญาหาร ทำนาทำไร่ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนทำนาทำไร่มันอยู่ในเรือนลาภะก่อนหน้านั้นโอ้โหพืชผลเสียหายอะไรต่างๆหลัง19คนที่ทำงานเกี่ยวกับที่ดินทรัพย์สินทำนาทำไร่ทำเศรษฐกิจพอเพียงแอดบอกเลยว่าพระเสาร์นำโชคมาให้และเกิดผลงานที่ดีขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ น่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่า ประคับประคองตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้นมากนะ และการเงินพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นมากเหมือนกัน ต่อไปนะคะดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ตอนแรกอยู่ในเรือนปัตตนินะคะ ขยับเข้าสู่ภพเรือนมรณะในวันที่16พฤศจิกายน ระวังคู่ครองคนรักเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะคะขยับเข้าสู่ภพเรือนมรณะ ไม่ใช่สิไม่ใช่คู่ครองคนรักปุตตะก็คือบุตรหลานบริวารและคนรักคนรักอย่างเดียวไม่ใช่คู่ครองคนรักก็คือแฟน มีเกณฑ์ของแฟนคนที่ยังไม่ได้แต่งงานตกล่องปองชิ้นอยู่กินกันเป็นสามีภรรยา อย่างนั้นนะได้นะคะ นอกจากนี้นะคะมันยังขยายผลไปถึงความเป็นดาวพระอาทิตย์คือเกียรติยศชื่อเสียง ให้ระวังความเสื่อมเสียนะคะในช่วงระยะเวลานี้ของชาวลัคนาและราศีเมษที่มันเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานพระอาทิตย์ด้วยตัวพระอาทิตย์เองเนี่ยมันจะเป็นยศศักดิ์อากฐานนะคะเมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนนี้มันมีการปะทะมันมีการพูดถึงมันมีการโจษจันนะคะเข้าไปสู่ภพเรือนมรณะก็ต้องบอกว่ามันเป็นตำแหน่งที่แบบ ให้ระวังอ่ะให้ระวังในเรื่องชื่อเสียงให้ระวังความสูญเสียอะไรบางอย่างความผิดหวังภพเรือนเนี้ยมันเป็นภพเรือนที่ทั้งให้คุณให้โทษฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจ การระวังไม่ได้แปลว่ามันจะมีแต่มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงระยะเวลาของการขาดคนที่คุณจะไว้เนื้อเชื่อใจได้อึดอัดคับแค้นใจในช่วงระยะเวลานี้ถูกคนสนิท หักหลัง เป็นไปได้ ดาวพระอาทิตย์ตกเรือนมรณะ สมมุติมีเรื่องมรดก ขัดแย้งกับพี่กับน้องในเรื่องมรดกก็ได้ นะคะเพราะว่าอาริก็คาอยู่สหัชชะก็คาอยู่ นะคะเต็มที่ก็คือได้คุยกันดีในเรื่องของมรดกนะคุยกันได้แต่มันจะไม่ได้เท่ากับที่คุณสมควรจะได้ ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนนี้มันเป็นคู่ปะทะยังไงต้องพูดต้องเจรจากัน ส่วนคุณจะได้แบบได้รับผลดีอะไรเงี้ย มันจะมีคนมาแบ่งเสมอ สำหรับอีกกรณีหนึ่งที่อาจจะขยายผลทำนายให้ก็คือช่วงระยะเวลานี้คุณได้รับประโยชน์เนื่องจากการแต่งงาน มรณะเป็นเรือนการเงินของคู่ครอง เนื่องจากการแต่งงานแต่จะไม่ได้เต็ม มันอาจจะมีญาติมิตรพี่น้องของคู่ครอง หรือว่าญาติมิตรพี่น้องของคุณหรือใครบางคนเข้ามามีส่วนกับเงินตรงนี้ แต่ถามว่าคุณได้ไหมได้ แต่มันจะมีความขัดแย้งในเงินกองนี้เงินก้อนนี้นะคะ ดาวเนี้ย ทำมุมเล็ง กับดาวราหูในภพเรือนวินาศ อย่างนี้เป็นเรงปัตตนิ ความหมายด้านดีก็คือการพูดคุยนั้นน่ะมันสามารถจบลงด้วยผลประโยชน์แบบวินวินก็ได้ เพราะพระราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะ ความหมายในด้านเสียก็คือช่วงระยะเวลาเนี้ย มันมีการ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการแบ่งแต่มันเป็นการเข้าแบ่งไปเสร็จแล้วคุณเป็นคนเก็บไว้แล้วคุณได้ลาภผลตรงนี้มาคุณต้องเป็นคนจัดการเรื่องค่าใช้จ่าย นะคะ เพราะภพเรือนมรณะถือเป็นภพเรือนที่เรียกว่าค่าใช้จ่าย การที่ดาวอาทิตย์มาตกปุ๊อยู่ในเรือนมรณะแปลว่าเจ้าชะตาระวังไว้สำหรับการเงินที่คุณได้จากสุภะตรงนี้นะคะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในชีวิตหลายอย่าง เจ้าชะตานะคะ สิ่งที่อาจจะบอกก็คือลักษณะของดาวหนึ่ง ในภพเรือนที่8นะคะ ไปเจอ4ไปเจอ2ไปเจอเกตเนี่ยถือว่าดีแล้ว ถือว่ามีความสุขตามอัตภาพ อย่าได้ไปคิดอ่านลงทุนอะไรเพิ่มเติมหรือหวังพึ่งพาใครในระยะเวลานี้จงรอบคอบรัดกุม และระวังรักษาสุขภาพของตัวเองให้เป็นอย่างดีนะคะดูแลสถานะทางการเงินของเราและทำงานไปตามที่แอดบอกนี่แหละเพราะตอนนี้แค่งานก็ยุ่งขิงมีสิ่งของมีเงินทองเข้ามาตามงานของคุณน่ะ นะคะเพราะว่าช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนต่อจากนี้ไป19งานจะเข้าโชคลาภจะมาการเปลี่ยนแปลงจะเกิดกับชาวลัคนาราศีเมษ ร้ายอยู่จะกลายเป็นดีนะคะสิ่งที่ไม่ดีที่สุดในดวงชะตาคือตัวเองซึ่งเราจัดการตัวเราเองได้ ตัวเราเป็นนิดอาจจะขี้เกียจแต่ตัวเรามีพลังแฝงจากพลังของดาวพฤหัสในเกณฑ์เรือนพันธุ เจ้าชะตาต้องดึงพลังงานตรงนั้นเพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยเกิดความสำเร็จให้ไม่ตกต่ำจำเอาไว้ว่าในเดือนพฤศจิกายน เจ้าตาเลือกได้ว่าจะอยู่แบบนิ่งสบายไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าดาวตัวเองเป็นนิจยาวๆไป6เดือนหรือระยะเวลานี้ คุณจะต้านทานต่อความขี้เกียจต่อความขี้รำคาญต่อความอะไร จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามทิศทางในความหมายด้านดีของพระศุกร์ที่อยู่ในเรือนสุภารุ่งเรืองประสบความสำเร็จเงินทองเข้าจัดการจัดระบบเรื่องค่าใช้จ่าย และคุณจะมีความสุขเป็น step up ขึ้นไป นะคะ ทีนี้เรามาเรียบเรียงกัน ตัวตนก็อย่างที่แอดบอกตัวตนในเดือนพฤศจิกายนมีขี้เกียจมีขยัน อยากทำในสิ่งที่แค่ตัวเองชอบ อะไรที่ไม่ชอบไม่อยากทำ อารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงบางทีก็หม่นหมองเศร้า ทำไมคนรอบตัวมันมีปัญหาอย่างนี้ คิดอ่านทำการใดก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ก็คิดเพื่อคนในครอบครัว แต่ปรากฏว่าจะรู้สึกว่าคนในครอบครัวไม่เอออหอหมกไม่ช่วยเหลืออะไรเลย เราเป็นจุดศูนย์กลางของการแก้ปัญหาจนกระทั่งเราเหนื่อยอยู่คนเดียว อ่ะ เจ้าตาก็คิดเช่นนี้นะคะ ระวังป่วยจากความคิดของตัวเองนะ 2 การเงินและการงานบอกแล้วว่ามันเป็นเกณฑ์ของการขยับดีขึ้นในช่วงระยะเวลานี้โชคลาภความสำเร็จในเรื่องของการเงินเข้า แน่นอนมันต้องผันแปรไปตามการงาน การงานอยู่ในลักษณะที่กำลังเพิ่มพูนในเรื่องของชื่อเสียง และ จะสำเร็จในช่วงหลังวันที่ 19 ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าดีขึ้น มีการได้อะไรต่างๆจากผู้ใหญ่หรือได้โดยเสน่หานะคะ เงินทองเข้ามาจากโดยเสน่หาหรือแม้กระทั่งว่า บุตรหลานบริวารเป็นที่พึ่งที่พา นะคะ แต่โชคลาภความสำเร็จอะไรต่างๆที่เข้ามาจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่าย เพราะมันจะมีเงินของการใช้จ่ายเข้ามาแบบ มีเรื่องราวของการใช้จ่ายเข้ามาแบบกระทันหัน เพราะว่าภพเรือนนี้ดาวเยอะที่สุดและอยู่ในเรือนมรณะ เรือนนี้สำหรับแอด แปลว่าเรือนของการใช้จ่าย เรือนของการที่มีเงินออก เรือนนี้เงินเข้า เรือนนี้เงินออก นะคะเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของเงินออก ส่วนการงานต้องมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบงาน บางคนกลับไปทำงานรูปแบบเก่าเอามาปรับปรุงพัฒนาใหม่ บางคนในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าคุณโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถือว่าเข้าเกณฑ์ที่แบบดีมาก ก็จะส่งผลดีกับเจ้าตาในเรื่องของลาภยศตำแหน่งแห่งที่ทุกอย่างเพิ่มขึ้นเงินเดือนเพิ่มขึ้น การทำงานถามว่ามีคู่แข่งได้ไหมระยะเวลานี้นะ ไม่ต้องไปแข่งกับใคร แข่งกับตัวเองพอ นะ ช่วงนี้แข่งกับตัวเองพอแล้วก็ทำชีวิตตัวเองให้ดี มันจะเกิดเรื่องของการให้คุณ คือเราอ่ะจะต้องทำอะไรก็ตามอ่ะให้เราเกิดหลักเกิดฐานเกิดความมั่นคงรอให้พฤหัสของเราหรือว่าเจ้าเรือนสุภาของเราเนี่ย มันเดินหน้าปกติซะก่อนนะคะ ซึ่งระยะเวลาเนี้ย เวลาแอดบอกเจ้าตาว่าการเงินเข้าการเงินเข้าเจ้าตาบอกการเงินเข้ามันเก็บไม่อยู่ก็พฤหัสกับมฤตยูมันอยู่ในเรือนนี้มฤตยูคือการผันผวนในเรื่องของการเงินมันเก็บยาก แต่ทำได้ไหมเก็บได้นะคะ เจ้าตาบางคนช่วงระยะเวลานี้ก็เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอ่ะมันมีดาวตั้งหลายดวงอ่ะอยู่ในเรือนมรณะมันมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะอ่ะ เพราะนั้นการงานมีเกณฑ์ดีขึ้นมีเกณฑ์แก้ไขปัญหาจัดการปัญหาได้และมีเกณฑ์ผู้ใหญ่กลับมาหนุนหลังละนะคะในช่วงระยะเวลานี้พูดคุยกับผู้ใหญ่ได้คนจะไปต่างประเทศหรืออะไรมีเกณฑ์ที่จะขยับจากที่คราวที่แล้วติดขัดอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ขยับและจากคราวที่แล้วบอกว่า หน้าที่การงานอะไรยังคุยไม่รู้เรื่องอ่ะส่งเอกสารไปเพิ่มเติมเริ่มปรับขยับขยายไปในทิศทางที่ดีละ นะคะทีนี้มาในเรื่องของ ความรักนะคะ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ของคู่ครองคนรักเนี่ยให้อะไรบางอย่างโดยเสน่หา ไม่เช่นนั้นก็เพศตรงข้าม นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัตตนิสุภะ คุณจะได้รับอะไรจากเพศตรงข้ามบางคนก็ถูกขอแต่งงานในช่วงระยะเวลานี้แหละค่ะ นะคะและบอกเลยว่าคู่ครองคนที่มาขอแต่งงานไม่ธรรมดา ไม่งั้นก็เป็นคนต่างประเทศนะคะ บางคนในช่วงระยะเวลานี้คู่ครองก็ให้เงินทองโดยเสน่หาให้ของมีค่าให้อะไรแบบนี้นะคะช่วงระยะเวลานี้สำหรับบางคนที่ไม่มีอะไรแบบนี้เลยแอดเงียบกริบ มีโอกาสที่จะมีคนที่ทำงานร่วมด้วย นะคะชี้ช่องทางทางการเงิน มีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะดาวมันดีจะไปทายว่ามีความยุ่งยากอะไรเนี่ยมันลำบาก ดาวของคุณน่ะเป็นดาวที่ไปเกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโตเป็นดาวที่ไปใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้ใหญ่ที่มีความเมตตากรุณาต่อคุณเป็นดาวที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงานคนต่างชาติต่างภาษาเรื่องงานออนไลน์มันเข้าไปเกี่ยวแล้วมันประสบความสำเร็จนะคะแต่ทุกเรื่องมันเป็นมหาจักรมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่น นะคะ แล้วเมื่อคุณได้อะไรต่างๆจากดาวมหาจักรด้วยการฝ่าฟันนะ คุณจะเป็นคนที่ มีคนนับหน้าถือตามีชื่อเสียงอะไรแบบนี้เลยสำหรับคนที่จะแต่งงานช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์แต่งงานแล้วโยกย้ายไปต่างประเทศด้วยเนี่ยความรักของคนมีคู่ ส่วนคนไม่มีคู่ คนไม่มีคู่นะ คนไม่มีคู่แอดบอกเลยพระศุกร์เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนสุภะคุณเจอคู่บุพกรรมของคุณแล้ว นะคะมันมีเกณฑ์ข้อ1คุณเจอคู่บุพกรรม ข้อ2ลักษณะของ ดาวพระศุกร์ตำแหน่งนี้ อยู่ในเรือนสุภะ เกณฑ์ที่เจ้าชะตาจะได้เพิ่มขึ้นก็คือ มันเป็นเกณฑ์ของ การได้คนร่วมธุรกิจมาเป็นแฟน ช่วยกันขยับขยายอะไรเงี้ย หรือเกณฑ์ที่มีความสัมพันธ์กับคนร่วมงานคนที่ทำงานด้วยกัน แล้วเฮ้ย ฉันรู้สึกผิดปกติกับคนนี้แล้วว่า จากที่เป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอะ มีเกณฑ์เช่นนั้น หรือบางทีไปหลงไหลได้ปลื้มกับหัวหน้างาน คนที่เป็นผู้มีวุฒิภาวะ หรือผู้ที่มีความรู้สูง หรือผู้ที่เป็นหัวหน้านะคะ คือมักจะไปหลงรักผู้ที่เขามีวุฒิภาวะ วิทยาฐานะ หรืออะไรต่างๆ คือเขาเก่งอ่ะ เขาเป็นไอดอลของคุณก่อน แล้วคุณก็จะไปรู้สึกพิเศษอย่างนั้นกับเขา สิ่งสำคัญนะคะ ดาวลักษณะแบบนี้ต้องระมัดระวังการไปเนี่ยค่ะ มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน เพราะว่าดาวศุกร์ในเรือนนี้นะคะ เขาจะโยกกับดาวเสาร์ มีเกณฑ์ไปเป็นกิ๊กของผู้มีอำนาจ ไปเป็นคนลับๆของผู้มีอำนาจนะคะ ไปเป็นผู้ที่ถูกอุปถัมภ์ของผู้มีอำนาจ เอาว่าเลือกเอา การมีคนอุปถัมภ์มันไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ หรือการได้รับโดยเสน่หา มันไม่ได้แปลว่าเรื่องของความซับซ้อน มันอาจจะมีผู้ใหญ่เมตตาเจ้าตาต้องทำตัวให้อยู่ในกฎในเกณฑ์น่ะ เพราะจำเอาไว้ถ้าเมื่อใดก็ตามที่แอดบอกคุณว่าเมื่อดาวกระดุมพระดาวสู่พระถอยหลังอยู่เรือนกระดุมพระ บางทีเราจะเห็นผิดเป็นชอบ เห็นทางผิดเป็นทางชอบ เห็นการได้เงินโดยไม่เกี่ยงวิธีการอะไรเงี้ย ขอให้เจ้าตา ฟัง แล้วก็เข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติไปในทิศทางที่ดี เพราะแอดเชื่อเหลือเกินว่า หลายๆคนฟังแล้วก็รู้แต่ว่าไม่ได้สู้กับดวงชะตา เพราะมันมีคนส่งเข้ามาฟ้องแอดหลังไมค์เยอะมากว่าแฟนอะฟังคลิปแอดนะ แล้วก็คลิปนี้คลิปนี้ส่งคลิปมา แอดก็เตือนเรื่องนี้เรื่องนี้นะ แต่แฟนก็ทำอะไรเงี้ย แอดมองว่าพวกเนี้ยดวงดาวมันกำหนดเส้นทางวิบากกรรมที่เราพบเจอมา ส่วนเราจะขัดขืนดื้อดึงเพื่อที่จะไปทำในเรื่องของคุณงามความดี โดยเฉพาะยิ่งดวงเราเข้าแบบนี้นะคะ มันยากแต่บอกเลยว่าครูบาอาจารย์ก็บอกแล้วว่ายิ่งดวงตกต่ำแต่เราทำตัวสูงส่ง ทำตัวไม่ผิดศีลธรรมเมื่อไหร่ การได้รับบุพกรรมกรรมดี หรือการแก้กรรมเดิมของเรามันก็จะยิ่งสูงขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าแต้มต่อชะตาชีวิตเราก็มากขึ้น ในวันข้างหน้าชีวิตเราก็จะง่าย ไม่ส่งทางเลือกทางแยกที่มันยากลำบากขนาดนี้มาให้เราเลือกอีกแล้วและมักจะส่งเราไปสู่ประตูที่เปิดไปแล้วเป็นเรื่องดี เปิดไปแล้วเจอแสงสว่าง ก็อยู่ที่เจ้าตาจะเลือกสบายวันนี้ลำบากวันหน้า หรือลำบากฝืนใจตนเองวันนี้เพื่อที่จะไปอยู่ในทิศทางที่ดีในวันหน้านะคะ ระวังปัญหาจากคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราในเรื่องของความรักในเรื่องของการอุปถัมภ์ช่วงระยะเวลานี้ด้วย อย่างบางคนน่ะไปเอาเงินของเขามาแล้วบอกเขาให้โดยเสน่หา วันที่พระเสาร์ถอยหลังเห็นไหมล่ะ เสาร์ยังถอยไม่จบเลย มีเรื่องนะคะ เรื่องเก่าทั้งนั้นถ้าเจ้าตาดูทุกวันนี้เป็นเรื่องเก่าที่ส่งผลทั้งนั้นเลยนะคะ เอาละในเรื่องของสุขภาพบ้าง เจ้าชะตาในเรื่องของสุขภาพเราต้องคุยกันยาวนะ หูตาคอจมูกการอักเสบในเนื้อในตัวในร่างกายการแพ้อากาศการแพ้เป็นผดผื่นคันระวังด้วยราหูอยู่ในเรือนวินาศอันนี้เตือนยาวๆแต่ช่วงระยะเวลานี้ดาวหลายดวงอยู่ในเรือนมรณะวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย บางทีนะคะในช่วงระยะเวลานี้ลูกป่วยนะคะตัวเจ้าตา พระอาทิตย์เป็นเรื่องของความร้อนนะพระเกศเป็นเรื่องของอารมณ์พระพุธเป็นเรื่องของ หูตาคอจมูกระบบของการตั้งแต่คุณกลืนไปอะคอเจ็บคอหลอดลมฮะ ภูมิแพ้ พระจันทร์เป็นเรื่องของน้ำเลือดน้ำหนองต่อมอะไรต่างๆในร่างกายที่มันบวมขึ้นมาอะไรเงี้ยต่อมเคยแม้ต่อมลูกหนูตรงใต้หูอะไรเงี้ยค่ะ ตอนของแอดที่พระอาทิตย์พับพระอาทิตย์นะโอ้โหเจ้าชะตาแอดเป็นร้อนในปากทั้งหมดความร้อนในตัวมันเยอะมาก นะคะแอดต้องกินไอ้เนี่ยน้ำเก๊กฮวยของเซเว่นน่ะที่เป็นของดอยคำมะกงใหญ่ๆไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่เวลาที่มีความร้อนในตัวแอดจะกินน้ำเก๊กฮวย ของเซเว่นที่มันเป็นแบบไม่มีน้ำตาลก็มีแล้วถึงเป็นน้ำตาลก็น้ำตาลน้อยอ่ะแอดบอกเลยว่ากิน 2-3 กล่องแอดหายคือสมมุติว่าวันนี้เป็นร้อนในปากเต็มเลยอ่ะกินน้ำก็แล้วอะไรก็แล้วไม่หายกินจนโอ้โหเข้าห้องน้ำไปแบบ ต้องหลายรอบก็ไม่หายอ่ะเจอน้ำเก๊กฮวยเข้าไปอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยชาวลัคนาราศี เมษนะคะพระอาทิตย์ของคุณอยู่ในจุดความร้อนเหมือนกันจุดปะทะเพราะนั้นมันเกี่ยวกับปากคออารมณ์คำพูดถ้ามันร้อนในก็ไปหาอะไรที่มันกินแล้วมันทำให้ร่างกายเราอะเย็นนะคะแล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญจิตใจสำคัญที่สุดเลยดูแลจิตใจตัวเองอย่าให้มันมีความร้อนนะคะถึงแม้เราจะมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นแต่มันเป็นจังหวะของดาวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกเรื่องเป็นวัฏจักรไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้นานเลยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าเกณฑ์ความดีงามมากกว่าคนอื่นของคนอื่นอาจจะบอกว่า70แต่ของเมษเนี่ยเรื่องการเงินดีขึ้นถึง80และ 90% เงินทองดีขึ้นนะคะก็ขอให้ลัคนาราศีเมษเนี่ยประสบความสำเร็จแก้ไขปัญหาทุกเรื่องได้และดาวพระศุกร์เข้ามาคลี่คลายปัญหาของเจ้าตาพลิกร้ายกลายเป็นดีประสบความสำเร็จได้ขยับขยายกิจการงานเพิ่มลาภยศตำแหน่งเข้าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการฟังมาจนถึงนาทีนี้ขอบพระคุณสำหรับการแชร์คลิป การสมัครสมาชิกช่องแล้วก็การส่ง Super Thanks ให้แอด พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ